All I can say. เมื่อเช้าไม่มาเหงามากจริงเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้โอ้พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ พรุ่งนี้ต้องเช็คเอาท์ตอน6 โมงเช้า ก็ไม่สามารถที่จะมาตอนเช้าได้นะคะ อาจจะไลฟ์เช้าแบบตี 4ยังไม่ไหวไม่ไหว สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ มันเห็นรถไม่เป็นไรนะ เห็นอย่างเงี้ยไม่เป็นไร ยกเว้นว่าเราจะอยู่ตรงแบบที่ขับหรืออะไรเงี้ย สถานที่สวยมากนะพี่วีนา feel งานละที่ไหนคะคือสยามนิรมิตเนี่ยวีนาเคยไปแล้วไงตอน MUT โปรแกรมพรุ่งนี้ทำอะไรคะ พรุ่งนี้วันที่ 12 ก็ออกเดินทางไปพัทยานะคะ แล้วก็เช็คอินที่พัทยานั่นเองนะคะ นั่นเองแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตตารางกันอีกทีหนึ่งว่าพรุ่งนี้มีสถานที่ไหนที่ไปบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนถ่ายรูปกับเพื่อนลง IG หน่อยใช่ปะเออจริงๆเซลฟี่ไว้เยอะมากเลยเดี๋ยวจะลงแล้วเดี๋ยวจะลงเดี๋ยวจะลงแบบเยอะๆเซลฟี่กับเพื่อนไว้เยอะมาก แต่ว่าไม่ได้มีเวลาที่จะแบบมาลงเลยอะอยากให้ลองทำคอนเทนต์พูดภาษารัสเซียเหรอ เออ ได้อยู่นะ เดี๋ยวพูดภาษารัสเซียกับเพื่อน ตอนเช้าเตะมันมาก นิคารากัว Hi เวียดนาม Xin chào ฟิลิปปินส์ Mabuhay Welcome to Pattaya. Well, we are gonna be in Pattaya tomorrow. So I think my flight is gonna be around 10:30. Yeah, I'm gonna be on the second group. So see you there. Oh no, actually, we are gonna be in Bangkok first. We're gonna fly from Phuket to Bangkok and then take a bus from Bangkok to Pattaya. So the whole day is gonna be traveling. วันนี้เลิศมาก ขอบคุณค่ะ อัพบ้านรุ้งบ่อยๆ ได้เลย ติดขนตาแบบนี้สวยมากอุ๊ยขอบคุณนะคะ สติกเกอร์นะอุ๊ยเห็นอันนี้แล้วนึกถึงเมื่อวานอะทุกคนเมื่อวานสนุกมาก ไม่เคยไปที่นี่มาก่อนเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าที่เนี่ยมันมีอะไรแบบนี้ จริงๆ ไม่รู้มาก่อนเลย เพิ่งรู้ครั้งแรก แล้วแบบตอนที่เราไป parade กันแล้วก็มีแบบฟองๆหล่นลงมา สวยมาก It was so beautiful yesterday. We enjoyed it so much. And I think all the girls as well had really fun, had really like amazing time. And it was my first time to be there on a parade as well. And I'm so grateful to be the host country this year and so grateful for MGI that has host us such an amazing event. And I'm sure that preliminary costume, national costume competition and the final night is gonna be much more. So you guys make sure to buy your tickets before it's sold out. Okay?
อยากให้ทุกคนนะคะไปซื้อตั๋วกัน เพราะว่าตั๋วใกล้จะหมดแล้ว แล้วตอนนี้เรามีลดอยู่ เมื่อวานลด 50% ไม่รู้ว่าทุกคนซื้อกันทันไหมนะ แต่ว่าวันนี้เท่าที่เห็นมาว่าแบบลด 30% หลังจากนี้ถ้าใครซื้อไม่ทัน วีนาคิดว่าน่าจะไม่มีลดให้แล้วนะคะ ซื้อกันทั้ง 3 รอบได้เลยนะ National Costume Prelim แล้วก็ Final นะคะ Final เนี่ยคิดว่าเหลือน้อยมากๆแล้ว ซื้อแล้วว่าเจอวีวีนะ ขอบคุณนะคะ ตั๋วในตะกร้าวีนาเหรอ ชุดราตรีตัดกี่ชุดครับ บอกไม่ได้จริงๆ มีเซตพิเศษด้วยค่ะ อ๋อ ตั๋วในตะกร้าวีนาเหรอ อ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงนะ ในตะกร้า มีไหม ตะกร้าที่เท่าไหร่อะคะ ปักตะกร้าบัตร อ๋อ โอเค วีนายังไม่ได้ปัก แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยววีนาปักให้ทุกคนจะได้กดซื้อ มันคือเซต 4999 ใช่ปะ หาก่อนนะแป๊บนึง แอดมินอยู่ไหมอะฝากแอดมินปักให้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวให้แอดมินปักให้ทุกคนรอแป๊บหนึ่ง แอดมินน่าจะดูอยู่ Where's Vietnam? I think Vietnam might be in the bus, but maybe at the back or somewhere. <laughs> I'm not sure. I haven't met her yet. Since we are back from the Hanuman world, it was amazing. We had so much fun, guys. ใส่พื้นหลัง อันนี้ไม่เป็นไรนะทุกคน แบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ นั่งกับใครคะ นั่งกับเนเธอร์แลนด์นะคะ Prelim ขอจริงๆ ทุกคนยังไม่ถึง prelim อย่าพึ่งสิตื่นเต้นนะพูดไปพูดมา คือต่อไปที่จะต้องทำกันก็คือ ถ้าเป็นอีเวนต์ใหญ่นะก็คือ Swimming Suit Fashion Show จะอยู่วันที่ 14 พฤศจิกายน ซึ่งอีก 3 วัน พรุ่งนี้ 12 และ 13 แล้วก็ 14 นะคะ อีก 3 วันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็จะมีNational Costume กับ Prelim เลยวันเดียวกันนะคะ แล้วก็ Final 21 ทุกคนเวลามันผ่านไปเร็วมากๆ มันผ่านไปเร็วจนรู้สึกว่าแบบมันจะจบแล้วหรอ มันเร็วจริงๆ ก็เต็มที่ทุกวัน Mexico hi love you too Hi from Indonesia hi ทำให้เต็มที่เวลาของวีนาแล้วขอบคุณนะคะ รอปักตะกร้าบัตรอยู่ค่ะ แอดมินปักให้ยังแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะทุกคน รอแอดมินแป๊บนึงแอดมินทำงานหนักมากช่วงนี้ ประกวดเมื่อไหร่คะ 21 พฤศจิกายนนะคะ ชุดประจำชาติคือเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้ว่าชุดประจำชาติอะไรนะคะ 4999 ได้3รอบเลย
I think I'm like a black sheep
เนี่ย แอดมินปักให้ยัง ชีมาหรือยัง
Like my family members, they're like they don't do the entertainment at all. Yes.
อ่ะ วีนาปักให้ละ เซตไปจักรวาลนะคะ ปักให้แล้วนะ น่าจะอยู่ตะกร้าแรกตะกร้า2อ่ะ
Especially my mother. She's so shy, but she's so kind.
อ่ะ มา วันสุดท้ายจะหมดแล้วได้3รอบเลยนะคะ 4999 นะคะ ได้3รอบซึ่งคุ้มมากๆ เพราะว่าปกติอะแต่ละรอบก็ประมาณ 5,000 บาท แล้วแต่นี้ทุกคนซื้อ 5,000 บาทได้3รอบเลยนะคะ แล้วก็เซ็ต999 ได้บัตร2รอบ มา ของในตอนนี้มีคนซื้อไป 4,000 บาทแหละนะคะ กดกันคนละ1ถ้านับถอยหลังจะกดกันไหม นับถอยหลังกดไหม 4999 ได้บัตร 10,000 บาทนะ final นะทุกคน รีบเลยเร็วๆ รีบกดกันก่อนก่อนที่จะหมดนะคะ วีนาสนิทกับใครที่สุด น่าจะเป็น roommate อะ น่าจะเป็นเวียดนามแหละ น่ารักสุดนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคน 4999 ขอคนละออเดอร์ เพราะว่าได้บัตร3รอบ บัตรราคา 10,000 บาทขึ้นไป บางคนอาจจะได้ 25,000 ก็ได้นะคะ 4999 ได้3รอบ ถ้า 999 ได้2รอบคือชุดประจำชาติกับ prelim ซื้อ3รอบเลย 4999 คุ้มมาก มีคนบอกว่ากดได้ 4749 ขอคนละ1นะคะ ใครยังไม่มีบัตรรีบกด เพราะว่า 5,000 บาทเนี่ยทุกคนได้3รอบเลยนะ มันคุ้มมากจริงๆทุกคน แล้วได้บัตรแบบรอบ 10,000 บาทอะ มันเป็นไปได้ยังไงเธอ งงมาก คุ้มเกินจริงๆ ไม่ได้ไปค่ะอยู่ขอนแก่น ลองมาไหมคะ อาจจะสนุกนะคะ ทุกคนคือจะบอกว่า ตั้งแต่ Universe มาแล้วการจัดในประเทศไทยอะ มีอยู่แค่ประมาณรอบเนี้ย รอบที่4เนี่ย แล้ว อย่างที่เรารู้กันดีว่าบอสอะเป็นคนที่เต็มที่กับ production อยู่แล้ว เรื่อง production ของ MGI คือทุกคนไม่ต้องสืบ ไม่ต้องถาม ไม่ต้องสงสัยเลย มันเลิศแน่นอน เพราะฉะนั้นซื้อกันมาเลย 499 คุ้มมากนะได้3รอบอะ ราคาเลิศมาก บัตรเข้างานบัตรแข็งสวยมาก อะไรเงี้ย เลิศแน่นอน วีนาอยากจับมือกับใคร
I love you. Your nice
จับกับใครก็ได้ หนูเบื่อเรียน หนูอยากมีกับพี่ เอาซื้อบัตรก่อน 4999 มาเร็ว กดตะกร้า กดตะกร้าได้ของ และยังได้บัตร prelim ประจำชาติ final ด้วยอ่ะ นะคะ คุ้มสุดคุ้มจริงๆทุกคน มายัง มายัง ว้าย ไม่มีใครกดเลย 4,000 อุ้ยกดได้ 4,700 เหรอ 4,700 คือคุ้มมากนะทุกคน พี่วีนาแต่งหน้าสวยทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ คือตอนนี้ชอบแต่งหน้ามาก แล้วตอนเนี้ยหน้าเนี้ยแต่ง1ชั่วโมง จากปกติตอนแรกประมาณ2ชั่วโมง ลดมาชั่วโมงครึ่ง แล้วตอนเนี้ย1ชั่วโมงหน้านี้ได้ละ ก็คือจบหน้า1ชั่วโมงผม1ชั่วโมง2ชั่วโมงในการแต่งตัวนะคะ วันนี้สวยมากรอวิดีโอสวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ผีกะทำงานแล้วทุกคนอยู่กรุงเทพก็แต่งหน้าเองก็สวยเหมือนกันนี่บอกผีกะติดตมงงมาก มันไม่ใช่นะ เก่งมากหน้าผมขยับเองขอบคุณนะคะ
Do people ask you questions and you answer?
Yeah.
Oh, nice. You also sometimes do like a this or that in your lives.
Oh, yeah, sometimes.
Oh, nice.
Yeah. วีมนาใบ้ๆได้ไหมชุดราตรีเอาแกล้งๆขอไม่ใบ้ค่ะ
Yeah.
Am I disturbing you?
No, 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 no.
No.
No, I'm just interested. It looks like so much fun and <laughs>
Oh, yeah.
to watch your life.
I'm just reading all the comments.
Yeah, it goes so fast. <laughs>
Yeah. พี่วีนะเสิร์ฟวันนี้รสมากจึงสุดขอบคุณค่ะ ห้ามขนห้ามปีก ฉันจะโบยบินไปให้สุดขอบฟ้า นั่งกับเนเธอร์แลนด์นะคะพอดีว่าก็เกรงใจเขาไงเวลาเรานั่งไลฟ์แล้วมีเพื่อนนั่งข้างแล้วฟังที่เราพูดไม่รู้เรื่องด้วยอ่ะ เออ ก็แบบ เกรงใจเพื่อนแต่เพื่อนบอกไม่เป็นไรเพื่อนสนใจอยากรู้ว่าเราคุยอะไร พี่วีนะสวยเด่นขอบคุณค่ะชีดื้อพรบต่อต้านขนนะก็ไม่ได้มีขนแล้วนะ ครั้งสุดท้ายใส่ขนเมื่อไหร่ไม่มีขนสักชุดแล้วมีชุดเดียวอ่ะ ไม่มี สอนเพื่อนคุยไทย Maybe. <laughs> Hello, all the international fans. Thank you for your love and support. Hello, Colombia. Hi, Panama. Hi. How are you guys? Make sure to grab your tickets before it sold out. For the preliminary national costume and the final nights as well. If you want to come to the swimming suit competition in Pattaya, make sure to get that as well in grandtv.com, grandticket.com. ทุกคนได้บัตรตั้ง3รอบเลยนะ ใครยังไม่มีบัตรรีบซื้อเลย วันนี้ใช้พลังเยอะมากไหม วันนี้ก็ไม่ได้ใช้พลังอะไรเยอะนะ เพราะว่าแค่เตะไปประมาณ10รอบ 10-20 รอบเอง แล้วก็ไปเล่นเขาเรียกว่าอะไร ไอตัวที่เป็น rolling อ่ะ อีกนิดหนึ่ง ห้ามแรงบันดาลใจ เป็นไงวันนี้ไฮไลท์เลิศปะ ดิฉันชอบไฮไลท์มาก มันดูแบบ เหมือนชีตกน้ำขึ้นมา เจ็บขาไหมไม่เจ็บนะคะ สวยอุ้ยขอบคุณนะคะมาบูไฮ มีเครปไหม เครปรสอะไรดี เก่งสวยขอบคุณค่ะ หนูนึกถึงใครตอนเตะ นึกถึงนวมค่ะ เป็นคนไม่ชอบความรุนแรงนะคะ ไม่นึกถึงหน้าคนนะคะ ตอนเตะนะคะ ก็นึกถึงนวมที่เราเตะ ดูนวมเราเตะนะ เตรียมไว้กี่ชุด prelim มีอยู่ มีให้เลือกค่ะ มีจังหวะคิดนะ ใช่ คิดไงว่าจะตอบว่าอะไรดี เดี๋ยวพูดความจริงออกมา <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อยากเห็นฟาร่าสักวันได้เลย เดี๋ยวจะเอาฟาร่า คือด้วยคำที่ว่าฟาร่าผมวีนาเนี้ยมันจะไม่ได้อยู่ทั้งวัน ถ้าครึ่งวันอาจจะได้อยู่ เดี๋ยวจะฟาร่าให้ดูช่วงเวลาที่ใช้แค่ครึ่งวัน เดี๋ยวจะลองทำให้ดู เพราะว่าผมเราเป็นคนผมคลายง่ายมาก ผมเนี่ยเป็นคนหยักโศก แล้วก็ไปยืดมา เพราะฉะนั้นพอไปยืดมาแล้วแล้วมาม้วนเนี่ย ชีจะเหลวเปลวละ คลายๆได้อยู่ เดี๋ยวทำให้ดูวันนี้ ยังไงก็ได้ ขอให้อึ้งจึ้งจบไหม รอหวีเปียก ดิฉันแปลกใจมากว่าตั้งแต่มาประกวด MU เนี่ย มีแต่คนรอหวีเปียก นี่มันคือเรื่องจริงใช่ไหมคะ หรือใครส่งเธอมา Hola Unjosa hi Hola 999 ได้2รอบ ใช่ทุกคน ถ้าซื้อตะกร้า 999 อ่ะ ได้บัตร2รอบ prelim กับประจำชาติ แล้วก็วันที่ ถ้าจะซื้อ 4999 ได้3รอบนะคะ วันที่ 19 มี2รอบคือชุดประจำชาติกับ prelim แล้ววันที่ 21 final นะคะ ไม่เห็นนานนะ ก็งงอ่ะ ทำไมมีคนอยากให้ ทักทายสื่อเค็มสื่อหวานเนี่ยแกล้งเล่นๆนะทุกคน อยากเห็นหางม้าต่ำ หางม้าต่ำไม่เลิศ เป็นคนทำหางม้าต่ำไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่ทุกคน นะคะ ปักตะกร้ารูปปักอยู่นะ กดยังกดยัง เนี่ยปักเซต4999นะคะ อ่ะ กับเซต999 มีคนกด 6,900 แล้วเย้ กดตะกร้าให้หน่อยทุกคน คนละ1ได้ไหม ประกวดอยู่แต่ว่าปักตะกร้าด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่มีพรบห้ามปักตะกร้าใช่ไหม เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้ปักตะกร้าเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกดกันด้วยนะคะ แล้วก็จะได้สินค้ากลับไป แล้วก็ใครที่อยากจะได้บัตรในราคาที่คุ้มค่า ก็ต้องกดเซตนี้ 4999 นะคะ วันนี้เปียโรมานอฟเปรี้ยวมาก อุ๊ย ขอบคุณนะคะ เปียเองเป็นไง มันยากนะทุกคนในการที่จะทำเปียยาวขนาดนั้น เพราะว่าผมอะไม่มี hairpiece ที่ยาวแบบนั้น เป็นการเอา hairpiece มาต่อกัน2ท่อน ภูมิใจมาก สวยปะ คือเราก็ใส่ hairpiece ข้างบนตรงนี้ แล้วก็เปียไปใช่ปะ แล้วระหว่างกลางเราก็ hairpiece มาต่ออีกท่อนหนึ่ง ให้มันยาว ง่ายล่ะ มันไม่ง่ายเด้อ ไม่มี hairpiece ยาวแบบนั้นนะ หน้าม้าสักวันเหรอ ขอคิดดูก่อน ยังไง กำลังไปไหนกำลังไปสยามนิรมิตนะคะ หน้าผมตอนเช้าสวยมากวิวนะคะ ชุดว่ายน้ำเปียกจะได้ จะให้เสยเปียกชุดว่ายน้ำเหรอ กลัวแล้วนะ ดิฉันกลัวแล้วนะคะ โหนสลิงลูกไม่กรี๊ดเลยยอม มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น คือเป็นคนชอบอะไร adventure มากทุกคน เอาจริงๆ เวลาที่ไปเล่นแบบพวก เขาเรียกว่า roller coaster จะนั่งหน้าสุด เป็นคนแบบนี้ เป็นคน อยากได้อะไรที่สุดๆ เขาแกล้งลูก ขอบคุณนะคะ คุณแม่ที่เตือนลูกสาว ลูกสาวเป็นคนเชื่อคนง่ายนะคะ ขอลุคนี้บ่อยๆนะคะ สวยมาก ขอบคุณค่ะ ชุดว่ายน้ำขอฟาร่าเหรอ ชุดว่ายน้ำรอบไหน เพราะว่ารอบที่ในสวนสนุกอะ มันจะเป็นกลางแจ้ง น่าจะเป็นกลางแจ้งนะ ที่พัทยา เพราะฉะนั้นถ้าฟาร่ากลางแจ้ง ใช่เนาะ ว่ายน้ำต้องไดตรง รวบตึง ใส่วิกหน้ามา เคยใส่หน้าม้าไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวก็ลองดูว่าแบบทำอีกรอบหนึ่งดีไหม รวบหางม้าเหรอ แต่งหน้าเบาสวยแบบนี้แพง นี่จริงเหรอ ชอบใช่ไหม ก็แต่งแบบ feel อะ ดูใส่ชุดแล้วก็แต่งดูว่าแบบเอาเท่านี้เข้ากับชุดดีอะไรเงี้ย เครื่องประดับก็วันนี้ก็จัดการเลือกเอง หน้าสวยมากเหมือนคนนอน8ชั่วโมง เป็นคำชมที่ดีนะ เป็นคำชมที่ประทับใจมาก ตั้งหม้อชุดว่ายน้ำ เอาใหม่ปะล่ะ แบบสับแบบใหม่ ตั้งหม้อไปเลยค่ะชุดว่ายน้ำ กลางแจ้งต้อง ไดตรงดูทิศทางลม สู้อยากเห็นผมบ๊อบ อุ๊ย เคยทำแล้วนะปี 2023 ผมบ๊อบอะ ลองดูป่ะ ทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยเร็ว 7,000 บาทแล้ว ยังไม่มีใครกดเซต 499 กับ 4,999 กับเซต 999 กดเซต 999 ให้หน่อยได้ไหม นิดนึง 21 กี่โมงครับ 21 7 โมงเช้าทุกคน ลองดู ใครมาได้รีบซื้อ นะคะ ใครมาไม่ได้มาวันที่ 19 วันที่ 19 Prelim กับ National Costume Competition เอาทรงที่ถ่ายคอนเทนต์ลอยกระทง ทุกคนชอบไหมคอนเทนต์ลอยกระทง 21 ถ่ายทอดสดช่องอะไร ถ่ายทอดสดใน AIS Play นะคะ โหลดแอป ซื้อแพ็กเกจ 49 บาทเท่านั้น ดูได้เลย เชียร์โรมานอฟก็ได้ค่ะ อุ๊ย ขอได้ ขออะไรก็ได้ ขอให้พี่น้ำมั่นใจ ขอบคุณนะคะ ใบ้ชุดประจำชาติหน่อย ใบ้ไม่ได้ รอทีเดียว ทุกคนใครที่อยู่สยามเนรมิตมาเจอกันนะ อยู่ใกล้ๆก็มาเจอกันนะคะ
อ๋อ
เอาส่งตังมาวีนาทำเล็บใหม่ไหม อยากทำใหม่เหมือนกันนะทุกคน อยากทำเล็บใหม่เหมือนกัน ชุดสุด อ๋อ ไม่รู้นะ ไม่รู้ต้องลองดูนะคะ ให้กำลังใจนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ดีใจมาก อยากไปหาวีนาแต่ว่าอยู่ไกล ขอบคุณนะคะ ชุดว่ายน้ำเวอร์ชันที่ดีกว่าสับสับสับ
Oh, speaking of which.
ได้อยู่นะ ชุดประจำชาติวันไหนวันที่ 19 นะคะ ห้องดำจะเป็น1วันก่อนกลับจากพัทยา รู้สึกว่าจะวันที่ 16 แล้วกลับ 17 แล้ว 18 สอบ คิดว่าจะวันที่ 16 ทุกคนปักตะกร้าแล้ว กดกันให้ด้วยนะ ใครที่แบบว่ายังไม่ได้กด มากดในโชว์เคสวีนาก็ได้นะคะ
It's so hard for me to get
เตะแล้วนึกถึงหน้าพี่อาร์ตี้ปอไม่ดูแรงจะบ้าทำไมไปคิดอย่างนั้นน่ะ สงสารพี่เขาไม่นะคะทุกคนอย่าไปแซวอย่างนั้นสิมันแรงนะ
And I'll
วีนาแต่งหน้ามีเดียมสวยนะไม่อ่อนไม่เข้มขอบคุณนะคะก็ประมาณนี้เนาะง่ายๆไม่อะไรมาก ชุดประจำชาติอะไรครับรอนะคะหวานกับเค็มแซวเล่นไม่คือจะบอกว่าพี่อาร์ตี้เป็นคน sweet แต่ว่าพอมันพูดเป็นภาษาไทยอ่ะมันก็กลายเป็นว่าเป็นคนหวานเข้าใจปะ sweet นี่หมายความว่าน่ารัก เออ ไม่ใช่เป็นคนหวานแบบนั้นไม่ใช่หวานแบบสับแม่ๆเข้าใจปะเป็นคน sweet เป็นแบบ คนน่ารักอ่ะ ทำไมเค็ม ขอบคุณค่ะเชียร์อยู่นะคะขอบคุณค่ะดูแล้วแต่น่ารักน่ารักเออเค็มหวานเปรี้ยวเดี๋ยวต้องหาสื่อเปรี้ยวก่อนมีสื่อเปรี้ยวป่ะ ดีค่ะลูกสาวขอบคุณนะคะพี่อาร์ตี้ชอบสีชมพูเหรอ
She's like,
อืม
I mean, what do you think?
Final กี่โมง7 โมงเช้านะคะฮัลโหลบอส หวานปนเค็ม ไม่มีใครกดตะกร้าให้ดิฉันเลยทุกคนอ่านนับถอยหลังกดตะกร้าพร้อมกัน กดอะไรก็ได้ในตะกร้าได้ไหม นับถอยหลังกดพร้อมกันนะ 5 4 3 2 1กดตะกร้ากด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 ให้หน่อย ใครอยากกดตัวไหนก็ได้ค่ะ หรือว่าใครอยากจะได้บัตรในราคาที่ถูกลงก็กด 4999 นะคะ หรือ 999 ก็ได้ ได้บัตร2ใบ 4,999 ได้บัตร 3 รอบเลยนะคะ ยอดกุ๊กกูไหม ยอดแอบกุ๊กกู ยอดฟุกอยู่ อุ๊ย 10,000แล้ว 10,000เอามงมาให้หน่อย จะพยายามนะคะทุกคน ทำให้เต็มที่นะคะทุกคนค่ะ ถ้าวีนาใส่ชุดนางป้าย ชุดนางป้ายคืออะไร นี่ว่าดีที่ประกวดในไทยจะใส่ชุดอะไรก็ได้ ใช่
Can you send it to your Instagram?
จริง 11,000 แล้ว Yes กดตะกร้ากันให้หน่อยนะทุกคน จะได้แบบมาไลฟ์มาคุยกันบ่อยๆนะคะ
I have it on my other phone.
ถ้าวี นามงแม่จะบวช จริงไหมคุณแม่
Because then I
จริง ไหม
literally spend hours on like brain rot reels if I don't. Then I pop out saying tra la little, tra la la.
วีนาสวยทุก วัน
It's so crazy, like how easy it is to doom scroll.
เตรียม โกนผมเหรอ
Yeah, and it's not that I don't have self control, it's that I do it like subconsciously.
เที่ยวภูเก็ตสนุกไหมคะ สนุกดีนะคะ
Like I'll get to my room, what I told you today, that I was just like on reels, like,
ฟ้าไทยค่ะตาลาเล่
and they're not productive reels. They're like
ส่งกำลังใจให้วีนาขอบคุณนะคะ รักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากเลย พี่วีวีจะไปไหนจะไปสยามนิรมิตนะ รถแอบติดนิดนึงนะคะ 11,000 แล้วขอบคุณมากนะ ใครที่กดไปตัวที่เป็น 999 อ่ะ อย่าลืมนะได้บัตร 2 รอบเลยนะคะ แล้วก็ 4,999 ได้บัตร 3 รอบนะคะ Astronaut ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ เปียตี้บอกรถติดมาก ใช่ รถติดฉ่ำมาก เพราะว่าก่อนที่จะออกดูเวลาแล้วมันใช้เวลาประมาณ 50 นาที ตอนนี้กี่นาทีผ่านไป ตอนนี้ผ่านไป 28 นาที ก็ประมาณอีกครึ่งชั่วโมงอะ ครึ่งชั่วโมงถึง ดีใจเห็นวีนายิ้ม ขอบคุณนะคะ จะทำให้เต็มที่นะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เชียร์ให้กำลังใจวีนานะคะ แล้วก็ส่งแรง support ให้เสมอ รักทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจเลยจริงๆ วีนาจะไม่มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะไม่มีแรงสู้ขนาดนี้ ถ้าไม่ได้กำลังใจดีๆจากทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆ ตอนเช้าบ่าววี ตอนเย็นวีนาคนสวย ขอบคุณค่ะ <laughs> สู้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ รักทุกคนนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนขอตัวปิดไลฟ์ก่อน โอเคไหม เพราะว่าเกรงใจเพื่อนๆด้วยที่นั่งข้างๆ เนาะ แล้วก็ไปแบบว่าโพสต์นู่นโพสต์นี่สักแป๊บหนึ่งด้วยนะคะ ก่อนที่จะถึง แล้วเดี๋ยวพอถึงแล้วนั่งกินข้าวอะไรก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกทีนึงนะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันนะคะ ใครว่างกดตะกร้าให้ด้วยนะ บ๊ายบายนะ ขอบคุณนะคะ